สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่เลสเตอร์กำลังพิจารณาเงิน 20 ล้านปอนด์ครับเพื่อคว้านักเตะของเรนเจอร์ มีรายงานว่าเลสเตอร์นะครับกำลังพิจารณาค่าตัว 20 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอันเฟโดครับกองหน้าของเรนเจอร์นับตั้งแต่ที่เบรนเจอร์มาถึงคิงเวอร์สเตเดียมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2019 ซึ่งการเชื่อมโยงครั้งนี้นะครับอาจจะมีความเป็นไปได้เมื่อ CES Sport นะครับรายงานว่าเลสเตอร์นั้นกำลังพิจารณาเรื่องค่าธรรมเนียมของเขา นอกจากเลสเตอร์แล้วนะครับยังมีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเอเวอร์ตันต่างให้ความสนใจ ซึ่งโรเมโรสครับทำประตูไปทั้งสิ้น 8 ประตูจาก 18 ประตูใน Premier League ของสกอตแลนด์ในฤดูกาลนี้ แล้วก็อยู่ในอันดับที่ 64 ครับจาก 138 นั้นตั้งแต่ที่เขามาร่วมกับเรนเจอร์ในปี 2560 เขาได้พิสูจน์ตัวเองจากการทำประตูและก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม รายงานดังกล่าวว่าเลสเตอร์และก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดและเอเวอร์ตันนะครับกำลังพิจารณาจำนวนเงิน 20 กว่าล้านปอนด์นะครับเพื่อเซ็นสัญญากับเขา ซึ่งความเป็นไปได้ เขาอาจจะร่วมทีมกับเลสเตอร์ เนื่องจากว่าเขาเคยกล่าวชื่นชมผลงานของโรเจอร์ในปี 2019 เลสเตอร์ถูกเชื่อมโยงกับการย้ายทีมของโรเมโรส ซึ่งในตอนนั้นโรเจอร์แสดงความอย่างชัดเจน ถึงความปรารถนาแรงกล้าที่เขามีต่อกองหน้ารายนี้ และเขากล่าวว่าน่าจะมีคู่แข่งหลายคนนะครับที่มาทาบทามนักเตะรายนี้ แน่นอนว่าที่ 2 ปีที่ผ่านมาแต่โรเจอร์นั้นยังให้ความสนใจข่าวการย้ายทีมของเขาอยู่ โรเจอร์รู้จักสไตล์การเล่นของโรเมโรสเป็นอย่างดีจาก 3 ปีที่เขาใช้เวลาใน Premier League ในสกอตแลนด์กับเซลติกยักษ์ใหญ่อย่างไรก็ตามครับหากโรเมโรสเองไม่สนใจเลสเตอร์ แต่คาดว่าเลสเตอร์น่าจะมีการเปลี่ยนใจไปคว้าตัวโจอารีโบมาร่วมทีมแทนเขา เนื่องจากอารีโรนั้นมิดฟิลด์อายุ 5 ปีรายนี้ย้ายจากชาตันแอสเลติกครับมาร่วมงานกับเรนเจอร์ในปี 2019 และรับความสนใจจากหลายสโมสรใน Premier League นับตั้งแต่ที่ย้ายมา อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ